สวัสดีครับคุณผู้ชมและสมาชิกทุกๆท่านครับก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีตัวเลขและแนวทางมาฝากให้กับสมาชิกทางบ้านเหมือนเคยนะครับก็พามาอยู่ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณครับตำบลโพแทงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็พามารับชมเลขอ่างน้ำมนต์ของท่านอาจารย์ฤาษีเณรนะครับในงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2565 ครับก็ในส่วนของตัวเลขนะครับแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอเหมือนเช่นเคยนะครับก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปพร้อมๆกันครับก็สำหรับชุดตัวเลขนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่จับคู่กันสวยงามนะครับ3คู่เน้นๆนะครับก็ดูแล้ว ตรงกับเลขในใจที่สมาชิก ที่อยู่ทางบ้านมีไว้หรือเปล่าก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับว่ามีตัวเลขไหนที่สวยงามนะครับก็สำหรับชุดตัวเลขนะครับก็จับได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าในอ่างน้ำมนต์ก็จับคู่กันชุด2ตัว สวยงามนะครับก็สำหรับชุดตัวเลขนะครับ ก็จะมีนะครับหมายเลข2กับหมายเลข7 2 7ก็ได้นะครับหรือไม่ก็2 1ตอนนี้นะครับระแวงระหว่าง เลข7กับเลข1นะครับไม่ทราบว่าอยู่คู่ไหนนะครับผมก็ขอกันไว้สำหรับคู่แรกนะครับเป็นหมายเลข2 7แล้วก็2 1ครับ2 7กับ2 1นะครับแล้วก็มาคู่กลางนะครับ9กับ6ก็เป็นตัวเดียวกันอีกแล้วนะครับกับหัวก็อาจจะได้หมายเลข6นะฮะตามที่ผู้ชมได้เห็นตอนนี้ก็มองเห็นเป็นหมายเลข9นะครับการไว้ครับ90แล้วก็60นะครับแล้วก็ตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะครับระหว่าง87แล้วก็81อีกเช่นเคยนะครับไม่87ก็81นะครับสำหรับตัวเลขที่จับคู่ให้ตอนนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด6คู่นะครับ2 7 2 1 9 0 6 0 8 1 8 7นะครับยังไม่รวมตัวกลับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับเลขอ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่ของท่านอาจารย์ฤาษีเณรครับที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณครับตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2565ก็นำมาฝากเป็นตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าหากสมาชิกท่านใดนะครับรับชมแล้วถ้าชอบก็สามารถตามได้นะครับหรือว่ารับชมแล้วยังไม่ชอบยังไม่ถูกใจก็ผ่านได้ไม่ว่ากันครับคลิปนี้ผมก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นครับก็ถ้าหากรับชมแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ครับถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ก็ขอให้ทุกคนทุกๆท่านนะครับจงโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับขอขอบคุณมากครับ